มาฟังกันต่อนะคะคำอธิบายของน้องพีชหรือว่าคุณสมิทธิพัฒน์หลีนวรัตน์ผู้สมัครสทปทุมธานียังเป็นอยู่นะคะคุณพ่อก็คือนายกเบี้ยวเนี่ยยืนยันว่าถอนตัวไม่ได้
อืม
สมัครแล้วก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไป
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ตัวเนื้อหาที่คุณพีชพูดในรายการคนดังนั่งเคลียร์ของทางช่อง 8 เนี่ยค่ะ ก็คือบอกว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจกับอะไรเหล่านี้เลย เสียใจมากๆตั้งใจจะเข้าไปพบคุณลุงคุณป้าเพื่อขอโทษด้วยตัวเอง แล้วก็ยอมรับผิดจะเยียวยาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่ารักษาพยาบาล ทีนี้ตั้งแต่หลังเกิดเหตุที่คุณพ่อยังตามไม่เจอไปไหนเจ้าตัวบอกว่าตกใจก็เลยไปบ้านเพื่อนก่อนลองฟังช่วงนี้ดูก่อนนะคะ
คือก่อนอื่นพี่ต้องขอโทษก่อนเลยครับ คือวันที่เกิดเหตุการณ์คือ
ค่ะ
ผมตกใจมากครับ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงจนถึงขั้น คุณลุงกับคุณป้าสาหัสนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยหนีไปอยู่ที่บ้านเพื่อนก่อน ไม่ได้ติดต่อใครเลยมีใครโทรมาก็ไม่รับสายเลยตกใจมากเพราะกลัวว่า มันจะเป็นปัญหา ก็กลัวทางคุณพ่อจะรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวคุณพ่อก็จะว่าเราด้วยครับ
นั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆอธิบายไล่เรียงเหตุการณ์นะคะคืออย่างที่เราทราบกันว่า มันมี2จังหวะจังหวะแรกก็คือตอนออกจากด่านเก็บเงินใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยก็ พูดตรงๆจนถึงตอนนี้คนก็ยังมองว่าบางฝ่ายก็ว่ากระบะผิดคือลุงป้าผิดบางฝ่ายก็ว่าคุณพีชคือ BM ผิดนะคะก็ว่ากันไปเดี๋ยวพี่หมวยจะไล่เรียงให้ฟังด้วยว่าความเห็นจากทนายเองนะขนาดทนายนะยังแตกต่างกันนะคะ แต่ประเด็นเนี้ยช่วงแรกเนี่ยคุณพีชก็บอกว่า เขาแตะเบรกแล้วเขาชะลอแล้ว ยืนยันแต่มันไม่ทันจริงๆเพราะว่าลุงเบียดเข้ามาก็ยืนยันแบบนั้นแล้วยังบอกด้วยนะคะว่าจังหวะนั้นน่ะผมอ่ะสุดท้ายพอรู้ว่ามันจะชนแล้วผมเนี่ยยังหักหลบไปทาง barrier เลยนะผมไม่หักไปทางเขาไม่งั้นเดี๋ยวจะชนเขาผมยังหักมาทาง barrier เลยแต่ทีนี้จังหวะที่2ค่ะ ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคุณพีทบอกว่าไม่มีความตั้งใจจะไปตบเขาเลยตบก็คือใช้ท้ายรถของตัวเองไปชนจังหวะนี้นะคะเนี่ยผมแค่อยากจะขวางให้เขาจอดท่านผู้ชมดูอีกทีนะคะ ไม่ตั้งใจจะตบ
อืม
ผมแค่อยากจะขวางให้เขาจอดจะได้ลงมาคุยกันเพราะไอ้จุดแรกตรงนั้นนะเขาไม่ชนผมก็จริงแต่การที่เขาเบียดผมมานะไม่รถผมไปชน barrier รถผมเสียหายผมเลยแค่อยากให้เขาลงมาคุยกันทีนี้จังหวะนั้นนะผมอะเหลือมือขับจับพวงมาลัยแค่มือเดียวอีกมือนึงอะผมโบกเขาอยู่ให้เขาจอดลงมาคุยกับผมรถมันก็เลยเอียงไป
ดักหน้าเขาเขากดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็ดักไม่ให้ไปพอเขากดไฟเลี้ยวขวาเราก็ไม่ให้ไป จนเรามาตีคู่เราก็เปิดกระจก ผมก็โบกมือบอกคุณลุงจอดจอดเพราะคุณลุงกับคุณป้าเปิดกระจกเรารู้แล้วว่าแกเป็นคนแก่เราก็บอกจอดครับจอดครับจอดครับมือผมก็ขับรถมือเดียวด้วยความประมาทถ้าตั้งใจชนพิษ พี่ขอโทษตั้งใจชนพีชคงชนไปตั้งแต่แรกแล้วดีกว่าถ้าพูดอย่างนี้นะครับพีชไม่ได้มีเจตนาที่จะชนหรือว่าทำร้ายใครให้มันเกิดอุบัติเหตุเลยผมแค่อยากจะให้ขวางเขาและให้หยุดและแค่จะบอกกับแกว่าคุณลุงครับรถผมเป็นแบบนี้คุณลุงลงมาคุยกับผมได้ไหม
นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณพีชก็มี คำอธิบายให้กับทุกอย่างเลยนะคะคือหลังจากชนเสร็จปุ๊บเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะชนไม่อยากจะให้มีคนเจ็บ พอเกิดเหตุปุ๊บรู้สึกเลยว่าอุ้ยมันชนแรงก็เลยตั้งใจถอยรถกลับมาเพื่อลงมาดูอาการเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงอาการผู้บาดเจ็บพอลงมาดูอยากจะมาดูว่าเขาเจ็บสาหัสแค่ไหนนะรู้สึกได้เลยว่าชนแรงก็ตกใจที่เห็นเขามีอาการบาดเจ็บกันขนาดนั้น ก็ยอมรับด้วยนะคะว่าจังหวะนั้นมีการเปลี่ยนเสื้อที่ใส่เสื้อของกลุ่มธัญญะก้าวหน้าซึ่งเป็นเสื้อที่ใช้ในการหาเสียงเนี่ยเพราะไม่อยากจะให้ภาพรวมเสียยอมรับมีการเปลี่ยนเสื้อจริงส่วนที่มาพูดว่า บ้านอยู่เทศบาลตามที่ได้ยินในคลิปพูดจริง แค่จะบอกว่าไม่หนีไปไหนนะบ้านอยู่เทศบาลตรงนี้เองไปคุยกันได้ ส่วนที่พูดว่าพ่อเป็นนายกเนี่ยเพราะพลเมืองดีมาด่าทอเขามาบอกว่ามึงเอาพ่อมึงมาดิ ก็เลยบอกพ่อเป็นนายกเพราะโมโหยอมรับว่ามีความโมโห ก็อธิบายทุกอย่างเลยนะคะกับจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ บอกว่า ไม่มีความตั้งใจใดๆทั้งสิ้น สุดท้ายเจ้าตัว ยกมือไหว้ขอโทษลองฟังดูค่ะ
พีก็ขอโทษสังคม แล้วก็ขอโทษ คนจังหวัด ธัญบุรีด้วยนะครับจังหวัดปทุมธานีด้วยนะครับแล้วก็ครอบครัวของผู้เสียหาย บทเรียนครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนราคาแพงครับ พีก็จะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นอีกครับก็รู้สึกสำนึกแล้วก็ จะไม่ทำให้เป็นแบบนี้อีกครับผมขอบคุณครับ
ดิฉันคิดว่าน้องพีต้องขอโทษคุณพ่อด้วยนะคะ
ครับ
หลังจากจบรายการคนดังนั่งเคลียร์ช่อง 8 นะคะต้องขอบคุณทางรายการด้วยนะคะที่ให้เสียงให้ภาพเรามา